สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่อ้อยก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จะพาเพื่อนๆมากินไข่กระทะค่ะ ฝีมือพี่อ้อยทำเองนะคะเพื่อนๆ อ่าก่อนจะเข้างานแปดนาฬิกาพี่อ้อยได้ทำไข่กระทะแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆ แค่ใส่เนยเค็มลงไปบนกระทะเชฟรอนแล้วก็ตอกไข่ลงไปแล้วก็ใส่เครื่องตามใจเราชอบเลยนะคะเพื่อนๆใส่อยากกินอะไรก็ใส่อันนั้นค่ะ มีอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยที่เราอยากจะกิน ก็ไม่มีสูตรตายตัวสำหรับพี่อ้อยค่ะ ขอให้อร่อยก็เป็นใช้ได้ ก็รีบกินแล้วก็รีบไปสู้งานตอนเช้ากันนะคะเพื่อนๆ อ่าหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ไม่สวยแต่ก็ เวอร์ชั่นนี้ก็อร่อยไม่เบาเลยนะคะเพื่อนๆอร่อยแล้วก็ได้สุขภาพ
ได้กินเลยบัดนี้ ซอสมะเขือเทศว้ายบ่ได้กิน
อ่าอิ่มท้องไปทำงานค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เหยาะซอสมะเขือเทศลงไปนิดนึง จิ้มจิ้มหน่อยก็เข้าปากก็อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อน ที่เข้ามาให้กำลังใจพี่อ้อยมากดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปพี่อ้อยต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะพี่อ้อยจะตามไปหาเพื่อนทุกบ้านที่เข้ามาคอมเมนต์มากดให้กำลังใจ มากดติดตามพี่อ้อยก็พี่อ้อยจะตามไปทุกบ้านนะคะเพื่อนๆ อ่าขอให้เพื่อนๆ จงไว้ใจพี่อ้อยว่าพี่อ้อยไปช้าแต่ไปให้ทุกบ้านไปทุกคนนะคะ ที่มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป พี่อ้อยต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆจริงๆค่ะกำลังใจที่แสนดีกับพี่อ้อยมาตลอด ก็ ถ้าชอบคลิปนี้พี่อ้อยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นการ อ่ามีแห้งใจ ในการทำคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปเด้อเพื่อนๆ ก็พี่อ้อยไม่ได้ไปถ่ายนอกสถานที่ไม่มีเวลาไปนะคะเพื่อนๆก็จะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ อ่าเพราะว่าเดินทางไปไหนไกลๆก็จะลำบาก เพราะว่าสถานการณ์โควิดก็ระบาด พี่อ้อยนั่งรถกรมทางไปก็เสี่ยงอันตรายโรคภัยไข้เจ็บ พี่อ้อยก็จะได้คลิปเอ่อกินใกล้ๆ ประมาณนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเพื่อนๆ ท้ายคลิปแล้วพี่อ้อยจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ค่อยพบกันคลิปใหม่นะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่อ้อยด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆ อ่าขอให้เพื่อนๆโชคดีมีชัยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ